มาสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผม เล่นเกมนะครับ ช่วงเวลาทุ่มกับตามนัดนะฮะ ทุ่มถึงสามทุ่มนะ ก็เล่นกับ FC นะครับ อันนี้ก็มาเข้ากับ FC แล้วฮะ FC บอกว่าอยากหนึ่งหนึ่งเพราะงั้น <laughs> ผมก็นัดเวลานะครับ ช่วงอ่า หนึ่งทุ่มถึงสามทุ่มนะครับ โอ้โหของเขา สายเติมเปล่า <laughs> ของผมนี่สายฟรีนะฮะ มาครับ ก็ทักกันเข้ามาได้นะครับ ผมยินดีที่เป็นคู่ซ้อมให้นะฮะ ถึงเล่นไม่เก่งก็อยากเล่นนะฮะ พอเล่นได้นะครับ ถึงไม่เก่ง ไป ปึ๊บเอ็มบัปเป้ครับ โอ้โห โอ้โหสไลด์ไม่ไม่โดน มีซิโก้ด้วยเหรอ โอ้ยหลุดแล้ว โอ้โหกองหลัง เอ้า มั่วแล้ว โอ้โหปีเตอร์เช็ค โอ้ยเกือบ ผมปรับแผนเล่นไหมฮะ ผมเล่นอ่า สี่สี่สองฮะ ไปโรนัลโญ่ครับ โอ้โห โดนแย่ เออฟาวครับ ซีดานครับ โอ้ย ไม่เข้าครับ เอ้า ส่งพลาด โอ้โห เนต้า ดูคู่วิ่งหน่อย ไม่น่าเลยตรงนี้ โอ้โห ปีเตอร์เช็ค เซฟได้ครับ อืม <laughs> เคลียร์บอลก็ เคลียร์ไป อ่าเคลียร์ก่อน เคลียร์ก่อน โอ้โห วอลเล่ยังกลาง วอลเล่กลางสนามนะ ขอเลี้ยงบอลครับ ซ้ายมีครับ ไปทางซ้ายก่อน โรนัลโญ่ครับ เปิดเข้ากลางครับ เอ็มบัปเป้ครับ โอ้ เอ็มบัปเป้ไม่ผ่านเลย ปึ๊บปึ๊บ เนี่ย ไม่ผ่าน โอ้โหยิงไกล โอ้ ใครยิงโคตรแรงเลย เสียบอลครับโอ้โห ปีเตอร์เช็คเอาไม่อยู่ โอ้ สุดยอด หมงนี่ อย่างไกลอ่ะ บินแล้ว ติดปีกบินแล้วปีเตอร์เช็คเอาไม่อยู่เลย สี่สิบห้าครับ อ่าหมดเวลาครึ่งแรกครับ ยอมยอมยอม โรนัลโญ่ครับไม่เอาได้ไหมไม่ได้ฮะ เอา ส่งครับ โอ้ แย่เข้าหลัง พุบพุบพุบโอ้โห ยิงไกลโอ้โห ซิโค ยิงไกลครับ ซีดานโอ้ซีดานมาไว้กะ แบ็คขวา ปรับตำแหน่งผิดฮะ เอ้า ไม่ผ่าน เนต้าครับ ส่งซ้ายครับ ดูคู่ ไม่ผ่านอีก โอ้ยิงไกล เนต้าครับ ส่งซ้ายครับ โรนัลโญ่ครับ กลางมีครับ โอ้ฟาวครับ ไม่ฟาว โอ้โหอะไรวะ ล้มใส่เขตโทษแล้วเนี่ยไม่ฟาว โอ้ แพ้ครับหนึ่งศูนย์ เจ๋งเจ๋ง อย่างน้อยก็แพ้แพ้น้อยอ่ะ <laughs> ไปมีใครอีกไหมมีอีกแมตช์นึงครับมีอีกคนนึงอ่ะเดี๋ยวทักไปอีกนะครับ ลองดูดิเขาจะเล่นไหม รอครับรอ กำลังส่งคำเชิญไป มีคนทักมานะครับ แมนเชสเตอร์โอเคเก้านาทีก็ ตอบกลับครับ เกิดข้อผิดพลาด อ่าโอเคเข้าได้แล้ว ต่อต่อครับต่อ ยังไม่ได้แต่งทีมเลย อืมซิโก้อ๋อคนนี้ ยิงไกล ผมปรับแผนมั่วหมดอะ โอ้ดูครูไว้ เอาซีดานไว้แบ็คเหมือนกัน <laughs> เอาติดเอาติดมาเอ็มบัปเป้ครับ อือหือ โอ้ มาได้ฟรีคิกครับ ส่งไกลนะครับ โอ้ติด สีแดงเหือกเลย เสร็จแม่ ไอ้ตายังเก่าอยู่ครับ เจอราร์ดครับโอ้โห ไม่ได้ครับไม่ผ่าน อ้า โอ้โห เสียบ วืดครับ อืมไม่ผ่าน เขาวิ่งช้านะกองหน้าเรานะ โอ้ อ่า โอ้โหตรงนี้ ดู ครึ่งสนามอ่ะ สวยมากเลย ปีเตอร์เช็คยังเอาไม่อยู่เลย ไม่ผ่านไม่ผ่าน เนี่ยไม่ผ่านเฉยเลย เอาอีกแล้วอื้อหือ เอ้า เราได้มุมได้เราได้ทุ่ม เจอราร์ดครับ ลงไปครับ ยิงไกลบ้างนี่ ยิงครับโอ้โห โรนัลดินโญ่ไม่ผ่าน ประตูโคตรเหนียวเลย เป็นเวลาครับ โรนัลดินโญ่ยังยิงไม่ผ่าน โอ้โหติด อืม
จริงๆมันส่งไปแจ้งซื่อซื่อ
ไม่ผ่าน
บ่มีมันเบิด ไปซื้อเอา
อืม
มันเบิดแล้วแล้วว่า
เอ้าหลุดโอ้โห อืม ปึ๊บ โอ้โห ใครยิง อ๋อ
เห็นบ่พอ
สุดยอดสุดยอดเก่งเก่ง นายแน่มากนายแน่มาก ครับอีกแมตช์หนึ่งนะฮะแข่งกับ fc นะครับ วันนี้ได้ fc มาใหม่นะฮะ ก็เพิ่งทักมาวันนี้นี่เองนะครับก็กดรับไปนะครับ ครับท่านที่ต้องการอ่าหนึ่งหนึ่งหรือว่าเป็นคู่ซ้อมนะครับผมยินดีนะฮะเป็นคู่ซ้อมให้นะครับ ก็เล่นไม่ค่อยเก่งนะครับ <laughs> ตัวนักเตะก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ก็พอเล่นได้นะฮะ ไปเอ็มบัปเป้ครับ โอลิติลี่ครับ ขวามีเจอราร์ดปุ๊บ ปุ๊บแทงไปครับ แทงไปฮะโอ้โหไม่ผ่านโอ้ โอ้โห โอ้สาเรื่องนะ โอ้ติดครับ ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บโอ้โห ชน มงครับโอ้โห อะไรวะโอ้โห ไม่เข้าแหม ชนคานแล้วก็ชนเสานะครับ สีดานครับโอ้หลุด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  อ่า ปึ๊บปึ๊บหืม ซ้ายครับ เอ็มบัปเป้ครับ เจอราร์ดครับ โอเลนติลี่ครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้โหยิ่งไม่ผ่าน เนต้าครับ เนต้าไล่อยู่ครับ ไหวไหมไหวไหมเนต้าดึงนี่ดึงดึงโอ้โหปึ๊บ เคลียร์ก่อนโอ้ย บ๊อบ ปีเตอร์เช็คครับ <laughs> เอ่อเซฟได้ฮะ ปึ๊บ ไป ส่งก่อนครับเคลียร์ก่อน สีดานครับ อ๋อติด เอ้าติดอีก ออกครับ โอ้ ปึ๊บปึ๊บ อืมไม่ผ่าน เอาไม่ล้ำหน้าครับโอ้โห อะไรลูกนี้น่าจะล้ำหน้านะ ดูนะ นี่โอ้โหเกือบนิดเดียวเอง เออ สวยสวยสวย อ่าหมดเวลาครับ เดี๋ยวยกมือให้ก่อนนี่ ลูกเมื่อกี้นี่น่าจะล้ำหน้านะ ไม่ล้ำ ไปเริ่มต่อครับบอลโลเตลลี่ครับ ซีดาน ส่งครับ แย่ครับ เอ็มบัปเป้ครับเอาเงี้ย อย่างนี้มาล้ำหน้าเฉยโอ้โห นิดเดียวเองครับ
อืมที่ฉันจะไปมันน่าจะใจฉันตลอด
แทงครับ ยิงครับพวดโอ้โห เหนียวมากเลย เตะมุมครับ เคกไปโอ้โหลอยเลย บอลไม่ถึง สายมีครับ
อืม
โอ้ ยิงครับเรียบร้อยฮะตัว เอ็มบัปเป้ฮะ อืม นี่ ล็อกอย่างนี้ฮะชวด
อืม
นี่ ยิงด้วยซ้ายโอ้โห สวยงามมาก
ซี เอ ซี พ่อหมวกเขียนยังไง หมวกที่เขียน
จวดครับ อื้อหือโอ้โอ้นี่
เขียนภาษาอังกฤษอะไร
เตะมุม ปึ๊บโอ้โหไม่ได้ ยิงไกลครับตรวจครับ ไม่ผ่าน เปลี่ยนตัวฮะ หาแรมเข้า โมงเคก็ จัก อะไรครับโอ้โห ไม่เข้า เป็นมุม ยิงไป หกตัวเรียบร้อยฮะ ฮาแลนด์ครับ เพิ่งเปลี่ยนตัวลงมา ประตูครับ
อืมอืมอืม
โมง <laughs> เขาตัวสูงนะตัวใหญ่นะฮาแลนด์ นี่
ของตัวเอง
ลอยเลย เนี่ยสองหนึ่งครับ
โอ้โห
ติด โอ้โหหมดเวลาครับชนะไปสองหนึ่ง แข่งกับ F ซี ที่บ้านทางบ้านนะครับ สุดยอดมาก